ไปเข้าฝันฉันได้เงิน 20 บาทพะนะ บ่อยู่สวนธรรมอุทยานมื้อเช้า อันใดก็สิดีหมดนั่นล่ะ เกิดมาดีแล้วก็พบพุทธศาสนา ปรารถนาเอา อยากได้หยังก็ปรารถนาเอา อยากได้คำก็ปรารถนาเอา อยากได้เงินก็ปรารถนาเอา ขี้คร้านเกิดเป็นมนุษย์ก็ไปสวรรค์ก็ปรารถนาเอา อยากเกิดในพรหมโลกก็ปรารถนาเอา อยากบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์ก็ปรารถนาเอาทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากความปรารถนาแล้วก็บ่มี คันถึงขั้นพระนิพพานแล้วก็นิพพานังปรมังสุขัง บ่แล้ว พระนิพพานน่ะสุขยอดเยี่ยม อายตนะรูปเสียงกลิ่นรสเป็นพระนิพพานหมด ตาหูจมูกลิ้นก็เป็นพระนิพพานหมด ให้พากันไปเข้าสู่พระนิพพานหมด จั่งสิบ่ได้เกิดอีกว่าซั่น เอาเท่านั้นแหละ ค่อยสั่งสมไปทีละเล็กละน้อย คล้ายๆ กับว่าเฮาตักน้ำใส่ตุ่ม ตักแต่ละขันทีละน้อยละน้อย ตักบ่เซาก็สิเต็มไปหมด อยากได้มนุษย์สมบัติก็สิเต็มไปหมด สวรรค์สมบัติก็สิเต็ม นิพพานสมบัติก็สิเต็ม นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ
สาธุ